เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้กำลังอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า EVE Online นะครับผม ก็เป็นเกมแนว เอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Space นะฮะก็ ลักษณะจะคล้ายๆกับ Elite Dangerous ที่ผมเคยเล่นนะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่า Elite Dangerous เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราจะเป็นการบังคับยานจากภายในฮะ ส่วนนี้เป็นการ create ตัวละครขึ้นมาเพื่อ เหมือนกับ control ยานจากข้างนอกนะครับ เหมือนควบคุมยานเป็นตัวละครหนึ่งนะฮะ ก็ มามาเล่าเรื่องคร่าวๆของ EVE Online นะครับ ซึ่ง EVE Online เนี่ยเป็นเกม ที่ออกมาค่อนข้างนานพอสมควรนะประมาณหลายปีแล้วแหละ ทีนี้ ระบบการเรียนรู้ในเกมเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้ตามเวลาของโลกจริงๆนะครับ เช่น เรียนรู้ทักษะอะไรต่างๆ ใช้เวลา แปด ชั่วโมงก็คือนับ แปด ชั่วโมงในโลกจริงๆนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจในตัวมันค่อนข้างที่จะมีระบบเศรษฐกิจในตัวถึงขั้นถึงขั้นมีการจ้างนักเศรษฐศาสตร์มา control มาดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจในเกมด้วย นะครับ ซึ่ง เวลา มีสงครามหรือว่ามีอะไรเนี่ย การปั่นราคาของทุกอย่างทำได้หมดถ้าคุณมีอำนาจและมีเงินนะ ก็ อย่างเช่น เวลา เรียกว่าอะไรมีการสู้รบยึดพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น กองกำลังต่างๆที่รวมกันอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือ ทุกเซิร์ฟเวอร์จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับ จะไม่มีการแบ่งย่อยเซิร์ฟเวอร์ไปตามแบบ หนึ่ง สอง สาม นะครับคือสมมุติมีคนออนไลน์ หนึ่งหมื่น คนคือ หนึ่งหมื่น คนสามารถเจอกันได้หมดเพราะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียว ฉะนั้นการต่อสู้หรือว่าการออกสงครามครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้ามีคนร่วม สามร้อย คนคือ สามร้อย คนจริงๆ หรือ สองพัน คนก็คือ สองพัน คนจริงๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะ ล่าสุดเท่าที่รู้สงครามล่าสุดที่ผ่านมาก็จะมีการคนเข้าร่วมกับ สองพัน คนนะ นับเป็นความเสียหายนี่ถ้าตีเป็นเงินจริงนี่หลายล้านบาทเหมือนกันนะฮะ ซึ่งก็ เพราะว่าทรัพยากรต่างๆในเกมเวลาสร้างเวลาใช้เนี่ยใช้เวลาจริงๆหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างยานหรืออะไรต่างๆ มันไม่ใช่ว่า เราจะสามารถแบบ มีเงินถึงปุ๊บกดสร้างปุ๊บมัน create ให้ทันทีมันจะต้องรอเวลาเหมือนครับ นี่เป็นจุดเด่นของเกมนี้อย่างนึงเหมือนโลกจำลองอีกโลกหนึ่งนะ โอเคครับเรา พูดมายาวแล้วเดี๋ยวมาลองดูเลยว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม อ่า ได้ทดลองเล่น สิบสี่ วัน ซึ่งทุกคนได้สิทธิ์นี้เหมือนกันครับ ก็ลองเข้าไปดูที่หน้าเว็บของมันได้ครับ EVE Online นะครับ ซึ่งก็ มีทดลองเล่นสี่วัน และเติม Airtime นะครับ มี Airtime นะครับเกมนี้ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทต่อเดือนนะ ซึ่งถ้าคุณหาเงินในเกมได้ ระดับหนึ่งคุณก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินครับ ก็เอาเงินในเกมซื้อเวลาเล่นเอาได้เหมือนกัน โอเคครับ เรามาดูกันครับ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยเรามีอยู่สี่จักรวรรดิมันเป็นการเลือกจุดเกิดคร่าวๆนะครับ ผมจะไม่ค่อยเล่าภูมิหลังอะไรมากนะ แต่ผมจะบอกได้หลักๆว่า อาม่านะเป็น จักรวรรดิเก่าแก่ที่สุดนะฮะ ที่เกิดถือกำเนิดขึ้นนะครับผม มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีวัฒนธรรมมีอะไรต่างๆนานานะครับ มีความศิวิไลซ์ ระดับหนึ่งฮะ มีเขาเรียกว่าอะไร เป็นเปรียบเสมือนแบบเอเดนแห่งใหม่นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเล่นวิดีโอให้ดูนะ
The Amarr Empire is the largest and oldest of the four empires. Ruled by a mighty empress, Amarr is a theocratic society capable of selfless acts and unspeakable evil, all in the name of their god.
เหมือนเป็นจักรวรรดิโบราณอะไรเงี้ยครับ ดูเก่าแก่ดูมีอิทธิพลนะฮะ ส่วนมิมินท่านะครับ เป็น อดีตทาสของอาม่าอีกทีหนึ่งครับ ที่ปลดแอกตัวเองออกมานะฮะ ซึ่งก็กลายมาก่อตั้งเป็น
Once a thriving tribal civilization,
จักรวรรดิของตัวเองครับ เพิ่งก่อตั้งมา
the Minmatar were enslaved by the Amarr Empire for hundreds of years.
ประมาณเจ็ดร้อย ปีที่ผ่าน มานะ
Most were freed after a great rebellion, but only at a tremendous cost. Today, the Minmatar Republic is a strong, resurgent nation, determined to win back the glory of its past.
โอเค แล้วเราก็มือคาดารีนะครับ คาดารีนี่เป็น จักรวรรดิที่เหมือนกับว่าเน้นเป็นนายทุนอย่างเดียวครับหาเงินนะครับ เป็น capitalist นะฮะ ทุนนิยมนั่นเองครับ
The Caldari State is a union of powerful mega-corporations governed by a strict meritocracy. The state is a fiercely competitive and ruthless society whose hyper-capitalistic ways have brought its people both misery and triumph.
โอเค สุดท้ายก็กาเลนเท่นะครับ เหมือนกับเป็นจักรวรรดิทหารอะไรอย่างเงี้ยครับ มีกองกำลัง มีนักรบนะฮะ
The only true democracy of New Eden, the Gallente Federation is a powerful and prosperous multicultural dominion that welcomes outsiders with open arms.
เหมือนนักรบผู้กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
Intolerant of closed societies,
ปกครองแบบแบบมีเขาเรียกว่าอะไร
the Gallente are fierce defenders of personal
มีความเป็นอิสระ มีเสรีภาพนะฮะ
and social liberties.
โอเค นี่คือภูมิหลังของแต่ละแต่ละเผ่า แต่ละจักรวรรดินะครับ ซึ่งเราจะเลือกอันนี้นะฮะ โอเค เรากด next ครับ หลังจากเราเลือกจักรวรรดิแล้ว เขาจะให้เราเลือก bloodline นะฮะ สายเลือดนะครับ ที่ผ่านมาของเรา โหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับมาละ นี่จะมีบลูเทอร์นะครับเซบาสเตอร์แล้วก็ เขาเริ่มไม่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 แน่ใจมีความแตกต่างอะไรกันนะแต่ดูแล้ว ดูจากทรงแล้วทางนี้มันจะแบบ เหมือนเขาให้เลือกเฉยๆครับซึ่งบลูเทอร์นี่ออกมาทาง ฝั่งแอฟริกาทางนี้ก็จะเป็นยุโรปนะฮะ ส่วนเบอร์เกอร์ก็จะออกไปตีๆหน่อยโซนเอเชียซึ่งเราก็เอานี้แล้วกัน ตัวผู้ชายนะครับ โอเค next เอาละฮะทีนี้เราต้องมา อ่า create ตัวละครนะครับซึ่งมันก็โหลดอยู่พอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับมันก็เลย ค่อนข้างเสียเวลาแน่มาแล้วครับขอต้อนรับสู่เกม The Sims ครับอืมแต่ถ้ามันโอ้โห ทำได้ละเอียดมากนะครับก็จะกลับปรับส่วนไหนยังไงนะครับ ย่นแค่ไหนยืดของเมาส์จิ้มแล้วลากไปลากมาเลย ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลา พอสมควรเลยนะเนี่ย หน้าตาตัวเป็นคนแบบไหนวะเนี่ย อืมลายตา ปาก อือฮึ อือฮึ เอาให้ใกล้เคียงตัวเองมากที่สุด นะฮะ นะฮะประมาณนี้นะ โอเค อ่า เชฟเรา ผมไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ สีผิวก็ ออกแทนๆหน่อยไหม ไหนวะ ขาวใช่ โอเคประมาณนี้ครับตาก็ เสียเวลาสร้างตัวนานแน่เลย ยังไงถ้าตัดได้ผมตัดนะอุ้ยเนี่ยสีขาว ตาบอด นะฮะ โอเคตาก็เลือกไปนะครับ ทรงผมอือหือ ในสไตล์เราขอแรนดอมเอาได้ไหม เยอะ แหมอย่างหล่อ สองนี้ครับวินเทจสุดๆทรงแล้วมันโหลดนานกันนะเนี่ย อ่าโอเคเราเป็นสีผมดำนะฮะ โอ้มีคนผมดำไปผมด้วย อ่าเอาเท่ๆหน่อยก็ ลากผมสีนี้นะครับ ลายผมสีดำ นี่ก็สีดำ อ่ะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ อ่า นี่ ใช้ได้ ใช้ได้ skin detail นะครับ eye detail ยังไงวะ อ๋อ ใต้ตาคล้ำไม่คล้ำนะ เอาแบบนี้เลย จัดไป cheek ไม่เปลี่ยนนะครับ lip tone เอาแบบนี้ เราข้ามไปที่เสื้อผ้าหน้าผมเลยนะครับ โอ้โห เสื้อมีให้เลือกเก้าแบบ เอาแบบนี้ละกัน top ก็เป็นเสื้อสีดำนะฮะ bottom ก็ กางเกงนี้ รองเท้านะจ๊ะ มีแว่นตาด้วย หล่อๆเลยแบบนี้นะฮะ เหมือนตัวเองไงไม่รู้ไง eyebrows นะฮะ เจาะจงเจาะอะไรไหม อ่า จมูก จมูก หู เจาะหู เจาะหู เฟี้ยวฟ้าวมากนะฮะ สีนี้สีเงินติดสีเงินเดียว โอเค ปากไม่เจาะนะเจ๊ เจาะเยอะไปละ เอาสักรอยสัก รอยสัก โอ้โห อย่าง รอยสักแต่ละอย่าง มีแบบ อาจจะกลายเคยเป็น ด้วยความที่เคยเป็นทาสมาก่อนนะครับ ก็อาจจะมีรอยสัก นะฮะ เราก็คงจะ จะไม่ไม่สวยเลยวะ ไม่เอาแล้วกัน มีแผลเป็นอยู่ครับ นี่ไง แบบคาดหน้า นี่ หรือว่าคาดจมูก คาดจมูกไม่เห็น ใส่แว่นเพื่อปกปิด แล้วกันนะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วกด next เลย ต่อไปจะเป็นการ ถ่ายรูปทำเขาเรียกว่าอะไรโปรไฟล์นะฮะ อย่างหล่อ background background มีให้เลือกด้วย อ่า เยอะไปนะ โอ้มีต้องแปดสิบสี่แบบครับ ถ้าให้เลือกวันนี้ก็คงไม่เสร็จ เอาเป็น อันไหนดี อันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วกัน โอ้โห เยอะแล้วเนี่ย อันนี้แล้วกัน ถ่ายรูปแชทหนึ่งนะฮะ ยิ้มมุมปาก ยิ้มมุมปาก หันหน้ามา หันหน้ามา มีท่าโพสไหมมีท่าโพส เอากอดอกกอดอก ยิ้มนะครับ ยิ้มครับ ยิ้ม แหม แล้วก็สุดท้ายเอาแบบนี้ แล้วก็เลือกแบบนี้ครับ โอเค กด next เป็นอัน อ่า เกือบเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะมี อะไรกว่านี้ Ancestry นะครับ จะเป็นอะไร Drifter อ่า เหมือนกับนักเดินทาง Mystery นี่เป็น Retailer นี่อะไรพ่อค้าเหรอ ภูมิหลังนะฮะ นี่เหมือนจะเป็นนักสำรวจนะครับ ชอบผจญภัยนะครับ Mystic นี่ก็เป็นเหมือนเป็นแบบ ไม่รู้อะดูแบบมันเยอะหมดเลยเรา ขอเป็น Drifter ไปก่อนไหม แล้วก็ การศึกษานะครับ นี่ไง from which future Miminta Industry Graduate นะครับ อ่าเราเลือกฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ นี่ก็ตามชื่อ Channel ผมนั่นเอง Family Name อาเวน Family Name ใส่ชื่อ Channel แล้วกัน อ่า ชื่อ ชื่อ เอาอะไรดีวะ เอาของใกล้ๆตัวนะ หืม ไม่น่า ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ work ครับ พวงกุญแจ พวงกุญแจไม่ดีอะ น้ำเต้าหู้แล้วกันนะฮะ ภาษาไทยแบบทับศัพท์ อ่า น้ำเต้าหู้ โชว์ความเป็นไทย ช่วงนี้โดนด่าอย่างเงี้ย Finalize นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช่แล้วฮะ โอเค เรามารอ เราเสียเวลาในการสร้างตัวละครไปทั้งหมด สิบห้า นาที ครึ่งครึ่งคลิปแล้วเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ยาวนานนะครับ โอเคนะครับผม เราถูกรับเอาจากแชทฮัลโหลสวัสดีชื่อออร่า เป็นอาแคปซูลใน Assistant นะครับ สาม of twenty New Eden have offer accept นะฮะ Take a look around นะครับ เมาส์ซ้ายมองไปมองมานะฮะโอ้นี่ยานแล้วเหรอ อันนี้คือซูมเข้าซูมออกนะครับ ง่ายๆนะครับ เอ่อแล้วก็ ไอคอนดวงตา look at command ไหนวะ อยู่ไหนวะไอคอนดวงตา ลุก มองหา command ไม่เจอเดี๋ยวนะ อ่า อาวุธด้วยประมาณนี้ นี่เป็น overview นะ อ๋อนี่ไง โอเค มีอะไรจัดมานะครับ เป็น tutorial นะครับ Let's get moving and self soon นะครับ โอเคครับ เราต้องเรียนรู้การเคลื่อนไหวนะครับ แล้วจะกลับไปที่ยานตัวเองไงวะเนี่ย อันนี้ป่ะ กลับไปที่ยานตัวเองกันนะ เขาบอกว่าให้ double click เพื่อเคลื่อนที่นะครับ โอเค มีอะไรจัดมา Time to fight ครับ แหมได้เวลาที่จะ Orbit a Hostile นะครับ อ๋อ ถ้า เอ็น พี ซี เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ อืม นี่เหรอ โอเค เราจะเหลือรอไอคอน lock target นะครับ อยู่ไหนวะ อยู่ห่างไปยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะ ยานเริ่มต้นเราเป็นแบบนี้เลยเหรอ ก็ดูสวยดีนะฮะ เท่ดี อ่า เรามีกดไอคอน lock target แล้วครับ lock target นะเจ๊ ตึ๊ดตึ๊ดใช้เวลาล็อกแล้ว ไอคอนไอคอนนะครับ Destroy target อุ๊ย โดนยิงด้วย เรียบร้อยนะครับ Grab the loot มันจะเป็นไอคอนสามเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมด้านในอันนี้เหรอ กดไอคอนเพื่อ Open Cargo นะ Loot all นี่ครับ ไอ เอส เค เป็นค่าเงินในเกมนะ ถ้าเราหาได้ก็ ก็มีพอที่จะมาจ่ายต้องบอก approach ก่อนใช่ไหม โอเค รู้เรียบร้อยนะจ๊ะ มีอะไรมาสอนเราอีกไหมนะครับ Get better Go to character sheet in the nail com นี่เหรอ Open Training Q และ Skill from Color ต้องเรียน skill นะครับ Training Queue ไหนวะ อ๋อ นี่ไง Training Queue นะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะต้องเรียนอะไรวะ สามชั่วโมง โอ้โห skill เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะมี skill เรื่องการสำรวจนะครับ เยอะไปหมดนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเรียนอะไรนะครับ เอาเป็นลองอันนี้ก่อนเนาะ โอเค นี่ไม้ซะก่อนนะ โอเค มา Faster than light ship can across star system second นะครับ อ่า ไหนวะ Warp Command นะจ๊ะ โอ้ยแต่ละ Command หายากผมไม่คุ้นนะเนี่ย ก็เลย บอกว่าตรงๆ มองตรงว่าเล่นครั้งนี้คือเข้ามาเล่นแบบ ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ซิงๆเลยปรากฏประสบการณ์สดๆนะ โอเค Use the right click menu, radio menu, or something far away you can start. อ่า
Autopilot engaged. Autopilot disabled. No waypoint set.
อ่าไปไหนดีวะ นี่ละกันดูใกล้ดีนะครับ เอาสักสิบกิโลนะ
Warp drive active.
กำลัง loading อยู่นะครับ มาอยู่ในการ warp อยู่นะครับผม โอเค สิบพันหมดโหตอนนี้เรา warp มา ถึงแล้วมั้ง Dock at Station ไอคอนสี่เหลี่ยมเหรอ ที่เป็น dock นะฮะ เป็น custom office ทั้งหมดเลยนะฮะ วันนี้ไงเจอแล้ว dock จ้ะ
Warp drive active.
ต้องมาไปที่หนึ่งนะครับ
Docking permission requested. Docking request accepted.
โอเค โอ้โห รู้สึกว่าจะมีอะไรเยอะกว่าที่เราคิดไว้เนาะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ยี่สิบแปด นาทีนะครับ เราอยู่ที่ด็อกนี่เป็นยานของเรานะครับผม โอเค ไงเดี๋ยวผมไว้หยุดคลิปนี้ไว้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ จะไม่ยาวเกินไปเนาะ โอเคครับ เราไปเจอกันใหม่ใน อ่า อี วี Beginner นะครับ part ที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ